Welcome to Arena of Valor. Get ready.
วันนี้จะมาไต่แรงค์ด้วย Maloch นะครับ ไม่ต้องใช้ carry น่าจะได้อยู่อะเพราะทีมตรงข้าม damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เป็นด้วงฟาร์ม อาริเตอร์ ซีซีเยอะดูแต่ถ้าเราออกเป็นรองเท้าเกาะน่าจะรับเลนคาเฟนี่ได้นะครับ แล้วก็ด้วงโดดไม่ตายด้วย น่าจะได้แดงฟรีอะเพราะอลิสเตอร์เจ็บเจ็บมากตะกี้เหมือนด้วงเขาจะมาเข้าแดงอ่ะเราก็โซนไว้ ลากออกนิดนึงก็ได้ได้ first blood แล้วเพื่อน เอาดิ มาดิครับ เอาดิ สู้เนี่ย เด้งเลือด มาดิ พอตายนี่อย่างเนี้ย first blood ได้อยู่ ขึ้นเป็น Aegis ต่อนะครับ เพราะว่า จะได้ slow คาเฟนี่ ตอนมันทำ damage ใส่เราน่าจะได้อยู่ เออก็พลาดนี่อย่างเนี้ย พุ่งมาแล้ว flicker ก็ไม่มี หิวหิว หิวจัดเลยคาเฟนี่ก็เข้าถึงในป้อมเลย โดน สองตัว ตาย เราค่อนข้างเกิดเลยนะครับตอนนี้ ได้ไปสองตัว เอสซิดิกตัวด้วย ให้เราดักดักตอนอลิเตอร์กลับเลนได้นะ ช็อกโซนนะ ตายนี่อย่างเนี้ย มาดิ มาดิ ให้สามตัวเลย มาดิโหดูเลือดเร่งเด้งดิ เจ็ดพันอะ มาดิ ตายไปดิ มาดิ น่าจะชิวๆแล้วนะเกมเนี่ย เวลามาหลดมันเกิดมัน ทีตรงข้ามลำบากกว่าจะฆ่าได้ skill สองเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดูดใส่คนก็ได้ครับ ถ้าเป็นไปได้เราดูด อ่า คือให้โดนพยายามโดนสามตัว ไม่คีบก็คน แต่จะได้เกาะเยอะมากนะครับ เอาดิ ได้หมดเนี่ยอย่างเนี้ยโอ้ยืนเป็นกลุ่มช็อกชิวๆมาดิ ไม่มีใครฆ่าเราได้เห็นไหม โอ้กดสปิน Maloch ตอนนี้ ค่อนข้างติด meta มากนะครับ ได้ทั้งยืนเลนมังกร support หรือไม่ก็เลนกลาง หรือว่าจะเอาเนาะ อย่างนี้เราต้องไปรับกลางให้เพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนไป ฆ่าด้านบน เราต้องมารับ wave กลาง ถ้าเราตีน็อก wave กลางจะเสียฟรีเลยนะ เพื่อให้การเงินในทีมได้ไม่ ต่ำ โอ้ยเขาหิวป้อมมากเลยเนี่ย ตายเนี่ยอย่างเนี้ย บาดัม มาดิ โอ้ยผ่านไม่ถึง มาดิ โอ้ว้าว ยังไม่ตายนะเนี่ย มาดิ เอาดิเด้งเลือดไปดิ โคตรน่าเกลียดเลยครับตอนนี้ Maloch ยิ่งเกิดอย่างนี้ด้วย ชิวๆเลย กาฟีนี่ไม่มีทางฆ่าเราได้แล้วตอนเนี้ย เรามีทั้ง รองเท้าเกาะทั้งเอจิตแล้ว เราก็ไปขึ้นทางด้านของไกอาต่อนะครับ แต่ถ้าเจอเวทแบบ damage แรงๆอ่ะขึ้นทอยนะครับ แต่นี่มันเจอแบบอาร์เลเตอร์อาร์เลเตอร์ damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้น แล้วก็ damage หลักของเขาคือเป็น damage กายภาพนะครับ มา เราสู้ได้หมดเลยตอนเนี้ย สามหนึ่งก็มาดิ มาดิจอกสวนไปดิ มาดิครับ เอาดิ โดนเอจิตไป ดู มาดิ โคตรแรงอ่ะ มาดิ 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 อีกตัวนึงมา triple kill ไปดิ สองสามไม่ถือว่ารุมนะ มันอยู่ที่การออกของนะครับ ว่าจะทำไงให้เราได้เปรียบช่วงต้นเกมอ่ะ เพื่อนอยู่ล่างต้องมารับกลาง มันจะได้ป้อมล่างแล้วเนี่ย น่าจะได้แล้ว ไปซ้อนบนต่อเลย อีซี่รับเวฟล่างให้อยู่ ช็อกโซนไป ตายไปดี แปดตัวแล้วฆ่าไป นี่มาหลด แทงเหรอเนี่ย มาดิ โอ้ยฟอรินเขาทำไมไม่กลับบ้านนะเนี่ยเขาอยู่อะไรของเขาเนี่ย มาแถมฟรีๆเลย เก้าตัวแล้ว น่าจะสี่หนึ่งได้แล้วนะครับตอนนี้ คือสี่ตัวมารุมเราเราก็ไม่ตายอ่ะ ถ้าเราไม่โดนแบบ ซีซีไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ยังไงเราก็ไม่ตายครับ เขาจะมากันบนชกสวนไปดิ มาดิครับ เราค่อนข้างถึกมากครับ เพราะว่า โอ้ยโอ้ย มาดิครับ สู้หมดอ่ะ ให้มาเลย เลือดแค่นี้ก็สู้อ่ะ มีใจไว้ก่อน มาดิ ดูดิ เลือดเด้งอ่ะ ฟันสามไปดิ พันเจ็ดเลือดเด้ง ตีธรรมดาไป ฟัน ออก เด้ง ตายไปดิ อีกตัวนะ ไม่รอดแล้ว ตัวเป่าไอ้สองครับ มีของให้ห้าเลย สิบสองตัวแล้วเนี่ย แทงจริงเหรอเนี่ย ไม่ต้องรีบจบนะ ชกไปดิ เออ ตายไปแล้ว ตายหมดอ่ะ มาดิ กดเกิดมาเหรอ มาดิ อุ๊ย ซีซี โดนจับ ได้อยู่ มาดิ เลือดเร่งดูนี่ เด้งไปพันกว่า ถอยถอยจบไม่ได้ สิบสี่ตัวแล้วเนี่ย ฆ่าไป แต่ถ้าเลทเกมแล้วเราคิดว่าเราโดน ซีซี เยอะเกินไป เราก็เปลี่ยนบูทจากรองเท้าเกาะเป็นรองเท้าต้านสถานะนะครับ มันจะขึ้นเป็นทางด้านของฟอสเคป เอามาลด cooldown ด้วย น่าจะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้ง rune ด้วย rune ลด cooldown หกเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจเลยฮะ ตอนนี้เห็นก็ช็อกใส่อย่างเดียวเลย เกิดจัด มา ลุย แรงมากตอนเนี้ย ตัดหลังป้อมอยู่ มันคาวินี่ยิงเราเนี่ยติดเอจิตนะ ตาย อ๋อไม่ตาย เลือดเด้ง คาพินี่ตายตะกี้ เลือดเด้งเลือดเด้งจากพลังแฝง เดี๋ยวมาเจอใหม่เดี๋ยวกลับไปรีเลือดก่อน ข้าวไปสิบสี่แล้วเนี่ย เอฟซีสิบเอ็ด
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
โอเมนขึ้นทารอนแล้วก็ขึ้นตีไวคิด้วย เกมนำนะขึ้นอะไรก็ได้ตอนเนี้ย ไม่ต้องมีแครี่ก็ได้ ถ้าเกมนำอย่างเนี้ย เอาคนก่อน ค่อยเอาป้อม เรามีแค่โอเมนตัวเดียวนะครับที่สามารถตีป้อมได้ ตัวอื่นจะตีเบามาก อย่าขึ้นเป็นดาบ สองร้อยนะครับ เพื่อจะมาฟันแบบ เลือดน้อยก็โคตรแรงอ่ะ ต้องทำเวฟคีปก่อน โอ้ยเพื่อนบวกอีกแล้วไม่รอเลย ได้อยู่ดูเพื่อนเรายังไม่ตายเลย โดนรุมขนาดนั้นนะ ช็อกไปดีในป้อม ปาดตาย มันจะป้อมกลางฟรีแล้ว อาเลเตอร์ มาดี เขา skill ใส่เรานะครับตะกี้ แล้วก็เขาโดน slow จากเอจิต อืมฟอเรนจะตัด creep ช็อกไปดี ช็อกหมดเนี่ยตอนเนี้ย จบได้เนี่ย ฆ่าฆ่าก่อนไม่ต้องรีบจบฆ่าไป อือหือ โดนป้อมยิง slow ได้อยู่เลือดแค่นี้ก็สู้ตีธรรมดาก็เด้งเลือดนะครับ มันจะเด้งเป็นเปอร์เซ็นต์อะไม่ว่าให้ขึ้นดาบบนหัว เราจะตียังไงก็เลือดเด้งอะ ตีธรรมดาหรือปาด มันจะเก่ง full damage มาก แล้วก็ถึกถ้า skill สองอะโคตรถึกเลย ยังไม่จบเนี่ย เอาดิเอาคนก่อนเนี่ย ไม่ต้องจบอ่ะ จับอีกแล้ว มาดิครับ ไม่มีใครอยากตีบ้านเลย จอกใส่ไปดิ สิบหกตัวแล้วฆ่าไป เลือดน้อยแต่ใจสู้ มาดิ ดูเลือดเด้งดิ ไม่มีใครตีบ้านเลย จะเอาคนอย่างเดียว สงสารอะ ฟอเรนทำใครก็ไม่ตายเลยตอนเนี้ย ด้วงอะ โอ้โห บินออก ป้อมตีตาย น่าจะได้อยู่ จบแล้วอย่างเนี้ย คลิปน่าจะตีป้อมแตกนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Like กดติดตามให้ด้วยนะครับ